ให้ฉันดู ฉันจะไปฮากิจิ มามอบปืนพกลูกโม่ให้คุณ ปืนพ้ากลูกโม่ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ศูนย์ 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 มอบปืนพกลูกโม่มูลค่า สองร้อยหกสิบ ศูนย์ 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 ให้คุณ คุณสองคนคนละกระบอก ฉันกำลังจะไปเปิดของระดับผู้บริหารนะ เรามาเปิดของระดับผู้บริหารกัน ถ้าเจอของดี ฉันจะแบ่งให้พวกคุณนะ ฉันโชคดี เปิดเซฟก่อนดีกว่า ว้าว ไปกันเลย ไป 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 มีเสียงปืนดังบนสะพาน หมายความว่ายังไง หมายความว่าคงต้องลงไปใต้สะพานควบคุมกลาง เราไปกันเลยนะ ตรงนี้ยังไม่ได้เปิด เยี่ยม ไม่มีใคร งั้นเราเปิดเลย ดูว่าบนสะพานมีใครไหม ไม่รีบ มีคนอยู่บนสะพาน แน่ใจนะ พวกเขากำลังยิงพวกสีฟ้า กลับมา กำลังแซงทำเป็นว่าปลอดภัย พี่น้องพลังหกวิถีกำลังทำงาน รอบนี้พลังหกวิถีจริงๆ สังหารสองทีมตั้งแต่เริ่มเกม แล้วก็สังหารสองทีม เราคือหนึ่งทีม เหลืออีกสามทีมในเกมแล้วพี่น้อง นับดู ห้าจุดสาม ล้าน แล้วเรามาซ่อนของนะ เรามาเก็บของสีฟ้าก่อน น่าจะไม่มีใครที่ของสีฟ้าและพี่น้อง มุมนี้ควรจะเป็นมุมของผู้บริหาร งั้นฉันจะไปจัดการผู้บริหารเอง ซ่อนปืนไว้ในส่วนลับของเรานะ ซ่อนไว้ตรงนี้ โอ้ อัจฉริยะ แล้วก็เรามีกล่องสีฟ้าไหม ไม่มีกล่องสีฟ้า ไม่มีกล่องสีฟ้า เราลงไปเก็บเลย สีแดง อ่า เป็นคนรู้จักหรือเปล่า ให้ฉันดู ฉันจะไปฮากิจิ มามอบปืนพกลูกโม่ให้คุณ ปืนผักปลูกโม่ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ศูนย์ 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 หม้อปืนพระปลูกโม่มูลค่า สองร้อยหกสิบ ศูนย์ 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 ให้คุณ คุณสองคน คนละกระบอก เป็นของรักของฉันทั้งนั้น จบแล้วดึงลูกน้องสองคนมา จะให้ฆ่าพวกเขาทั้งๆที่แบบนี้ได้ยังไง ตกลง เราจะไม่พูดเล่นหัวเราะ เราจะไปยิงของระดับผู้บริหารกัน ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใคร มาเลยมาเลย ฉันกำลังจะไปเปิดของผู้บริหาร เรามาเปิดของระดับผู้บริหารกัน อ่า ถ้าเจอของดี ฉันจะแบ่งให้พวกคุณนะ ฉันโชคดี เปิดเซฟก่อนดีกว่า อ่า ว้าว ให้ตายสิ อ่า โอ้ ฉันใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณแล้ว ฉันใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณแล้ว เฮ้ ฉันใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณแล้ว ฉัน แพ้จรวดก็ออกไปแล้ว จะให้เขาดูยังไง แดงหมาป่า แดงหนึ่งตัว ลูน่าหนึ่งตัว แล้วก็อูลูลู อีกหนึ่งคน ฉันจะไปจัดการพวกเขาทั้งหมด พวกคุณรอ เดี๋ยว ช่วยกันยิงควันให้ฉันด้วย ได้ไหม ต้องช่วยกันคุ้มกันฉันให้ดีนะ เข้าใจไหม อย่าเป็นพวกถ่วงทีมนะ เข้าใจไหม เปิดประตู นำทาง มองไปทางขวาหน่อย ทางขวาคงไม่มีใครแล้ว อูลูลูกำลังไปที่โซนปล่อยจรวด สองคนเตรียมพร้อมยิงควัน ยิงควันไปข้างหน้า ยิงควันไปข้างหน้า ไป ยิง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  จบแล้ว มีผู้เชี่ยวชาญอีกแล้ว กลับมา ไป ว้าว ยิงควันได้ไหม ไม่ได้ได้ช่วยกันยิงควันให้หน่อยได้ไหม พวกเขากำลังจะไป ยิงควันได้ไหม ร่มชูชีพ ไปสิ ไป ไปเอาของให้หน่อยพี่น้อง หยุดหยุดหยุดพวกคุณคุยกัน คุยกัน เราจะบุกหมู่บ้าน ยังมีคนอยู่ในหมู่บ้าน ทีมนี้อาจจะคิดว่าเราไปแล้วเข้าใจไหม ดังนั้นพวกเขาอาจจะล่อลวงเรา สองนาทีสามสิบสองวินาที เอาอิฐมาแล้ว ได้อิฐแล้ว อันสุดท้ายที่ต้องเอา พวกสีฟ้าก็ยังต้องการอิฐ ระวังเสียงฝีเท้า ระวังเสียงฝีเท้ายิงควันหนึ่ง เฮ้ หมายความว่ายังไงจะเอาอิฐไปแล้วก็ไปกัน เหลืออีกหนึ่งนาที ฉันไปไปไป ไป สีฟ้า ฉันจะไปสีฟ้า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไป มีคนยืนยันแล้ว มีคนอยู่ มีคนอยู่ แกล้งยิงควันไปพวกคุณ แกล้งยิงควันไป จริงๆแล้วเราไม่ได้ไป เข้าใจไหม เข้าใจที่ฉันพูดไหม แกล้งยิงควันไปแล้ว เราจะไปที่รถส่งของ เข้ามาใกล้ๆก่อน แต่ฉันหนีไปไม่ได้จริงๆแล้ว พวกเขากำลังจะเอาอิฐ พวกเขากำลังจะเอาอิฐนาทีสุดท้าย ยอมแพ้ ยอมแพ้แน่ใจ ฉันตัดสินใจแล้วพี่น้อง สองสีดำหนึ่ง ยังอยู่ที่สีดำ ฉันจะหมอบลงก่อน ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาแยกกันไปหรือเปล่า ฉันไม่ไหว ฉันต้องฆ่าพวกเขาก่อน แต่พวกเขาก็ไม่เปิดโอกาสให้ เปิดโอกาสให้แล้ว กลับมา อย่ารีบร้อน พวกเขาจะปล้นรถ พวกคุณอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง โอบล้อม พวกเขา มา ทางนี้ ยิงควัน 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 สองนาทีคงจะได้ปืนมา พวกคุณไปชั้นสอง ไปเอาปืนชั้นสอง ไปเอาปืน รู้ไหม ปืนอยู่ไหน ตรงชุดปฐมพยาบาล เร็ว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  มาเอาปืนแล้วหาฉัน ได้แล้วได้แล้ว ไป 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 ยี่สิบสอง วินาทีเร็วเร็ว เร็วพี่น้อง เร็ว โอเธอร์ เร็ว ว้าว เอาของสีฟ้าได้ไหมพี่น้อง เอา เอาแล้ว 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 เอาของสีฟ้าของสีฟ้าอยู่ไหน อยู่ไหน เท่มาก พี่น้อง ทุกอย่างเป็นไปตามแผน